โอ้แน่นอนเนาะแรงว่ะ มาเลย สวัสดีนะครับ โอ้โห รถหล่อมาแล้ว คูโบต้านะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด
ทำไมอ่ะ
โบคู่เหรอ โบคู่ โบเดียว
การกลัวพังอ่ะ
โอ้
ทำอะไรมาดันเหรอ
ดันไม่รู้เลยจะดันเท่าไหร่เนี่ย
แอล สี่เจ็ด
ในลงในนาแล้วก็ดันไปเถอะไป
มาดันเลนเหรอ โอ้โห ยังไม่ดูเทอร์โบเลยอะเทอร์โบของใคร
เอ๊ะ ไหนเปิดเทอร์โบดูหน่อยดิ
เทอร์โบของใครอะ
เอารถมาอีก
แอบแอบหน่อย โอ้นี่นะ
ก็รถเอ๋นี่ว่าที่จอดอยู่เมื่อกี้
เออ
ว่าอยู่คุ้นๆอยู่
ใส่ล้อพายมาด้วยนะครับ ล้อพายก็
คนโคกเฮ้ยรถ
เฮ้ย
หรือว่าเราไปแดก
รถขายไอติม <laughs> สนใจล้อพายแบบนี้ก็สั่งผมได้นะครับนี่นะ
เฮ้ยลูกปืนใบพัดไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอ้าทำไมลูกโบคนแปลกๆวะ
ไปแล้ว
เออโคกหลักทำไมเป็นเนี้ย
เอสครับ
วี จี เอส มันแปลว่าอะไร
โบแพ้ผ่าน
แปลไง
เทอร์โบแปรผัน
ไม่รู้ก็
แปลแปลจากภาษาไทยภาษาอังกฤษ
เขาพูดมา
เอาภาษาไทยดิ
จากไทยเป็นจีนอ่ะ
แปลมันแปลยังไงไม่เข้าใจ
เอาไอเสียเข้ามา
มันเป็นคีบ
เป็นที่เร่งลม
มันมันเป็นโบคีบครับ
ใครใครรู้
โอ้ เทอร์โบแปรผัน
หลักการแปรผันก็คือได้รอบต้นไง
นะครับ อะไรเทอร์โบอะไร วี จี เอส
เยส
อ่ามันมีข้อมูลมาขอข้อมูลคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
วี จี เอส เทอร์โบ
แต่ลูกนี้พิเศษหน่อยรั่วด้วย
รั่วด้วย
ได้
รั่วตรงไหนอ่ะ
คนหรือรถ
แล้วแต่โบมันรั่วจริงมันออกนี่เลยเนี่ยน้ำมัน
เอ๊ะ ไอ้ที่รั่วคนหรือรถ
ไหนลองตัดนะ
คนรั่วมานานแล้ว
รอบรอบเท่าไหร่พี่เนี่ย
โอ้ผมใส่มันไม่เคยตัดอ่ะลองแล้วจมเกมแล้วยังไม่ตัดเลยคือไม่กล้าเลย
เหรอ
บูทขึ้นเท่าไหร่
โอ้ถ้าอาดเกินสิบห้า
เกินสิบห้าด้วยเหรอ
ห้าเลยเหรอ
บูทมันขึ้นแรงกว่า
ถ้ารถเปล่าขึ้นมาเนี่ย
ห้า
ถ้ารถเปล่าห้าปอนด์นะดูรอบ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ถึงสามพันน่ะ ไม่ถึงสามพันน่ะ
ต้องคันเร่งมือ
โอ้แน่นอนเนาะแรงว่ะ สุดยอด
ทำเองเหรอ
ไอ้โบโบนี่ของช่างช่างกอล์ฟครับแต่มาไล่
อะไรเนี่ย
โหเจอโบแปรผัน
แต่อย่างแปรผันเนี่ยเราไม่ต้องไปไล่อะไรมันไง
เออ
ไล่แค่ควบคุมเกจให้ได้
ราคามันแรงกว่าปะ
จะไม่ร้อน นะ
ระบบแปรผันลูกมันหลายตังค์ไหม
พอกัน
สองสามพัน
ก็ราคาพอกันแหละ
ฮะ
พอกับตัวธรรมดาแต่ราคามันก็แพงกว่าแต่ตรงที่ว่าเราต้องเอาไปไล่
อืม อ่า
แต่แปรผัน
อ่ะลองใหม่ดิ
ลองให้มันกองไว้แข่งอ่ะ
ไม่เอาเลย พี่อ่ะ เฮ้ยเจ้าของมองหน้าด้วย
ใช้ได้ เจ้าของบอกเบิ้ลจนน้ำมันก็หมดถังแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูเจ้าของมันไอ้นี่เออเจ้าของมันขี่จะหนาว
รถ โอ้ ไปเดี๋ยวลองมาดูตอนดันหน่อยนะครับ ลงตรงนี้แหละ ใส่พายมาด้วยไม่ต้องกลัวนะครับดันได้เยอะ โอ้โหวิ่งสบายใจเฉียบเลย นี่นะครับมาดันเลนนะครับ พกเทอร์โบมาด้วย วี จี เอส เทอร์โบ โอ้โห เต็มอุ้มเลยนะครับดูดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหขนาดมีพายยังฟรีอ่ะ โอ้ ดันเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมดูดิ มาเลย แม่เบาเครื่องดีจังเลยนะครับ นี่ นี่ สุดยอดสองนาทีนี่ได้เยอะนะครับดันได้เยอะ เดินหน้าไวถอยไวนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ